ครับ TJ-CLUB แต่งรถเช่นเคยครับวันนี้ลูกค้าติดตั้งตัวของชุดแต่ง คิว เอ็กซ์ ห้า นะครับ จากค่าย Victor นะครับตัวนี้มีถึง คิว เอ็กซ์ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ มาชม คิว เอ็กซ์ ห้า กันครับไล่ตาม step นะครับ สเกิร์ตหน้าพร้อมไฟ daylight นะครับงานมาตรฐานจากร้าน TJ-CLUB นะครับลวดลายการผลิตสวยงามนะครับ ลูกค้าปาเจโร่สปอร์ตแวะเวียนกันมาได้นะครับค้ำโช้คก็มีนะครับตัวของ กาบข้างนะครับ อาร์ บี เอส แท้ๆนะครับงานแท้ๆติดงานดีๆครับ เบ้ามือจับฟิตนะครับ สเกิร์ตท้ายของ คิว เอ็กซ์ ห้า นะครับ Victor นะครับจะเป็นท่อใบไม้สวยงามแบบนี้นะครับ เรียบหรูดูแพงนะครับต้อง Victor นะครับ คิว เอ็กซ์ ห้า นะครับสนใจโทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้าน TJ-CLUB แต่งรถ มีอุปกรณ์ครบครันนะครับจัดส่งติดตั้งมีครบๆนะครับกาบข้างสวยงามแบบนี้นะครับคิ้วล้อข้อบันไดมีครบๆครับพรม วี ไอ พี ก็มีนะฮะ ตัวของ Android Touch นะครับเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับสำหรับโมเดล สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับ กันรอยท้าย ใหม่ล่าสุดนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้ใจร้าน ที เจ นะครับงานมาตรฐานจากร้าน ที เจ นะครับผมขอบพระคุณมากครับ